ก็เดี๋ยวทำคลิปหยอก
ดัง
เจ๊เฮียนหน่อยดังไม่ได้นะเขาได้ยิน
ๆอืม
สมจิตเขาชื่อสมจิตไพเราะ แต่ของข้างในอะก็หยอกหยอกๆแกนะ
อืม
ไม่ได้อะไร แกล้งแก
หยอกหยอกดูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบว่าเหียนเป็นคนที่ชอบพัสดุตัวเองมาก จะมาถามทุกวันเลยไปย่ามีพัสดุมาส่งหรือยังญาติมาส่งหรือยัง สนใจเกี่ยวกับพัสดุของเขามาก
อืม
แต่นี่เราหยอกนะหยอกดูว่าเขาเห็นของในเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะ
อ่า อันนี้ อันนี้หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกหยอกหยอกอืม
ใครพี่แบมชื่อ ชื่ออะไรนะ สมจิตไพเราะพัสดุใครเนี่ย
ไม่รู้หรอกให้ไปย่าไปประกาศ
เออ
ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่มีคนเอาไปไง สมจิตไพเราะ
เดี๋ยว ให้พยาไปประกาศเลย
นะ
เออเดี๋ยวไปประกาศหน้าตึกดีกว่า
สมจิตไพเราะ
คุณสมจิตไพเราะ
อืม
เอาแล้วเขาไม่วงเล็บเหรอชื่อเล่นชื่ออะไร
ไม่มีวงเล็บ
นี่ไงเอามานี่
อ้าวเออ
ของใคร
เอาเอาเอา
อ้าวนี่ไง
เออชื่อกูเออกูรู้แล้ว
ชื่อแกปะเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่ป่ะ
ใช่เออใช่
เออสมจิตไพเราะโอเคโอเคโอเค
ใช่เหรอ
อะไรนี่
เออทีหลังบอกญาติให้วงเล็บด้วยเฮียนเออป้าจะได้
โอ้ไหนไหนดูดิดูแกะ แกะด้วยได้ป่ะ
โอ้แกเลยเป็นเงินร้อนล้านเลย
รู้
แกะป่ะ
แกสิ
ยืนยันก่อนชื่ออะไร
เฮ้ยแม่เขาแก่เองล่ะ
เออกูรู้แล้วมึงเขียนได้มึงก็แกะก่อน
เขาส่งมาเมื่อ
เออเอาแกะ
มึงเป็นคนเขียนเออมึงก็แกะดู
วาน ไม่ได้เขียน เขาส่งมา
ก็มึงแกะเอาสิ
อ้าว
อ๋อก็ให้มันแกะให้ให้แกะ
อืม ที่ไหน
แต่ถ้ามีตังค์ก็แบ่งกันได้นะ
ใช่
ทำไมพี่แบมไม่ให้มาวานอะพี่แบม
เออเมื่อวานทำไมไม่ให้จีเขียนไป
เออพี่แบมเอาเก็บไว้ทำไมอะพี่แบม
มึงดูให้ทีละก่อนเอา
มามันรับเองหรอกนะ
อ๋อเหรอ
อ่านอามทีหลังอะ
พี่โยไม่เอา ทำนานไหมเนี่ย
แกะดีกว่าแกะดีกว่าว่ะ
เออให้ให้เห็น
ของแกถุงนี้
ไม่เอาไม่เอามันเป็นนกอะไร
แกะของเขา
เอา
นกอะไร
ไม่มี
ไม่ใช่ชื่อแกเหรอเนี่ย
งูอะไรอะ
แต่ถ้าเป็นของกินก็เสร็จคนอื่นนะ
ใช่ เจนมึงกินด้วยกันกับกู
ไม่ได้หรอกถ้าแกไม่แกะก็จะเจ้าของก็แกะดิ
อ๋อเออเออเออไอ้แบ่งป่ะแบ่งป่ะ
เออให้ไปแยกแกะ
ไม่ไม่แบ่งไหม
แบ่งนะ
ยังกับพวกห้องมึงอยู่เออกู
มันอาจจะมีเงินอยู่ข้างในก็ได้นะเอาเอา
อ่าดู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 อ่ะแกะให้ก็ได้เอา
ยังครบหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
จะไม่รู้เหรอ เนี่ยเขาพกมันก็ตายดิ
เอาไปกิน แกะเลย
ไม่มี มานั่งนี่
นั่งมานั่งมัน
ปลาเรียกมา
เอามึงเคยกินไหม
ไม่มีอะไร
มานั่งนี่ก่อน
เออ ของตัวเองเฮ้ย
เออกูรู้แล้วมึงถ่ายรูปบ้างดิ
เออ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 ดู
เอ้ย
มาดู มาดูมาดู
ไอ้รองเท้า
ดูก่อน
ของ
มึงใส่ไปรอบนี้เอา
มานั่งนี่ก่อน
ดูก่อน
เรียกมานั่งนี่
มานี่สิไอ้เอียน
เดี๋ยว มึงไม่เรื่องก่อน
มานั่งนี่ก่อน
ดูก่อนไม่ใช่อะไร
ของแก มาดูของก่อนสิพัสดุเจ้า
เดี๋ยวเอ้า มานี่
มึงก็ใส่เอา
นะ
ให้ไข่แล้วนี่
ส่งมาให้กูเลย
เขาส่งมาให้เนี่ย
เหี้ย
เขากลัวแกไม่มีรองเท้า เดี๋ยวดิอย่าเล่นเขากลัวแกไม่มีรองเท้าใส่รองเท้าคู่นึงนี่ข้างนึง
บอกแบ่งคนเออ มึงทิ้งเลย
นั่งก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนมึงนั่งก่อน
เดี๋ยวมึงไม่บ้า
เดี๋ยวก่อน
ไม่นาฬิกาอยู่ได้
เขาส่งมาให้
เออมึงนั่ง
อ๋อนี่เลย
แต่ดูดูอะ
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่
ไม่เอา
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
กางเกงเนี่ย
ไม่เอากูใส่ไม่ได้
กางเกงมาให้นี่
โอ้โห
กางเกง
ไม่เอากูใส่ไม่ได้
กางเกงรุ่นไหนวะ
เขายืนไปตัวสีดำ
กางเกงเขาส่งมาให้เนี่ย
อ้าวเหรอของเหียนเหรอเฮ้ยเหียนทำไมญาติไม่ส่งแบบนี้มาให้อ่ะ
อืมของจริง ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจนอ่ะ
มีคนส่งมาจากอเมริกา
เอาไม่เอาไม่จากอเมริกาเลยโอ้โห
เออ
ใช่มันจน
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
กางเกงแกเนี่ย
มึงอะไรใส่ไปเลยกูเอาไม่ไม่
เอาป่ะแกไม่เอาฉันเอานะ
ไม่เห็นกูเอา
แกไม่เอาฉันเอานะ
เออ
เออเออเอามีให้อีก
เออเสร็จงั้นเสร็จเรากางเกงตัวเนี้ยเสร็จ
เดี๋ยวเรา รองเท้านี้
อามเก็บไว้
เออเดี๋ยวว่าของเราของ
อ่ะอ่ะ
รองเท้าเนี่ยเอาปะเนี่ย
เรา
ไม่เอากูไม่จำมึงจะไปสกปรก
เอาโอเคโอเค
เออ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 
กูเลย
นี่รังนกเขาสั่งมาให้ ส่งมาให้กินโดบนี่รังนก
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ยา
เฮ้ยรังนกชูกำลัง
เดี๋ยวก็บ้านกูหนีเนื้อหนูแน่
เอากิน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 สก๊อตไม่เอาเนี่ยไม่เอาเยอะแยะเอานะ
เป็นกลัว เอาไปกินรถ
มา
เอ้ยรังนกชูกำลัง
เออเอา
โอ้โหวิตามินใจหารังนกเนี่ย
กูเลย
โอ้
กล้วยหวีงเอาไปเนี่ย มานี่ก่อน เดี๋ยว เอาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอา
เขาส่งมาให้เนี่ย
ไม่เป็น
เขาส่งมาให้แก
ไม่เอาเหรอ เดี๋ยวมานั่งนี่ก่อน
มานี่ก่อน
มาก่อนมาก่อนนี่ก่อน
นั่งก่อนมานี่ก่อน
มึงอย่าเข้าใกล้กูใคร
โอ้โห คุณสะอาด
กลัวอะไรวะเนี่ยคุณสะอาด
ไอ้เหี้ยกูบัง
อืม
คุณสะอาด
จะแล้วสรุปเอาไม่ได้ของอะ
ไม่เอาใช่ป่ะ
ไม่เอา
ลังนกลังนกนี่อย่างดีเลยนะเนี่ย
ไม่เอา เออ รังนกนี่อย่างแท้นะ ที่เรากินในขวดอะไม่ใช่ของแท้นี่นี่อันนี้เออ
ของปลอม
อันนี้ของแท้เลยรังนกแท้ๆนี่ไงรังนก
เออ เออเนี่ย
เอาเก็บไปทิ้ง
เอาเปล่า
เก่งอ่ะ
เก็บไปทิ้ง
เดี๋ยวกางเกงแกต้องเอานะ
เอา
เฮ้ยเราจะทำก่อนเขาเหรอเดี๋ยวหมอปลา
เพราะว่าเขาตั้งใจส่งมาให้เนี่ย
จากอเมริกาด้วย
เอารองเท้ารองเท้าอย่าไปใส่
นี่เหรอ
เออ
รองเท้า
ไม่ใช่ที่บ้านห้างผมเดียวกันหรอที่รู้ป่ะเหรอ
อ๋อ
เขาซื้อมาจากเมืองนอกเนี่ยเอาเปล่า
เอาไม่ไม่เอามันเอาไปทิ้งเลย
เอาเก็บไว้งั้นเก็บไว้ เก็บไว้อย่าเอาไปทิ้ง
หน้าบ้านไงข้างหน้า
ของดีแกจะไปทิ้งได้ไง
อืม
มึงเอาไปใส่รถบอยดู
รองเท้าเอาเปล่า
รองเท้าเอาไหมอะ
ช่างเหนียวมึงยังไม่ใส่
เขาให้ใส่ข้างเดียว
เอาเหรอ
คราวหน้าคงส่งมาอีกข้างนึง
เดี๋ยวเขาส่งมาให้อีกข้างนึง
เออ ใส่ไปก่อนข้างนึง
เออแล้วกล้วยเกยเนี่ยเอาปะเนี่ยสรุปอะ
กล้วยเอาไหม
เอากล้วยมา
เอาเปล่ากูกินเลย
เอ้ยเอ้ยรับอย่างนี้คือกล้วยเอา
ได้
เอ้ยกล้วยเอาอ่ะ
ที่เหลือเนี่ยเอาไง ลองใส่เขาดูได้ของสวมให้เขาดูดิสวมทั้งกางเกงนะลองลอง
เอา
เออลองนี่สวมสวมได้ไหม
เขาอยากเห็น
ไม่เอาอะ
สวมทั้งกางเกงยีนนั่นแหละสวมให้เขาดู
เออเขาก็อยากเห็น
ลองลองดูได้ไม่ได้เขาจะได้ขยับไซส์ใหม่
อืม
ไปส่งมาใหม่ ลอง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 
ไหนลองดูลองดู
ลองเกง
เดี๋ยวให้ห้าบาทน้องใส่ก่อน
เขามีตังค์อีกมาให้อีกร้อยไงเนี่ย
เดี๋ยวให้ห้าบาทป้าเฮียน
เอามาก่อน
ใส่กางเกงก่อน
ไม่
ให้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ถ้าแกไม่สวมเขาไม่ให้
ไม่
ใส่
ต้อง
เออ
กางเกง
ใส่ก่อน
เขาไม่ให้เดี๋ยว
ก่อน
ก็ได้
เออ
ใส่กางเกงก่อน
ใส่ไม่ได้มันขาดไอ้เหี้ยถ้าขาด
แกใส่ทั้งกางเกงนี่แหละ
มันใส่ได้
เอาคนละข้าง เอาคนละข้างเอา
มา
เออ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 คนละข้าง เออคนละข้างอะโย เออ
ไปเร็ว
ยัง
เอาโย่
ยังอ๋อ
เอาถ่ายลูกโอ๊ยโอ๊ยล้มล้มโอ๊ยโอ๊ยใจกูล้มไอ้เหี้ย
ไปแกไป
เอาวะเนี่ย
ไม่ได้มึงเก็บยังไง
ไม่เอาไปทิ้งไม่ได้ต้องเอาไปใส่
ต้องใส่ก่อน
ไม่ได้
พอดีตัวเลยเนี่ย เอาไปใส่ของดี
ได้รู้แล้วไง
เอาไปใส่
ใส่ไม่ได้ทิ้งมันขาดไอ้เหี้ย
เอาแกจะด่าทำไมเนี่ย
มึงยังไม่อยู่
อย่าเอาไปทิ้งของดีออก
มึงไปเสร็จมึงเอาฝามาดิมึงเก็บฝาเราลูกป้าก่อนเออ
กูสา นี่นี่นี่
รอ
เดี๋ยว
โย่
รอลุงปลาก่อนเนี่ยมันรู้รู้ดีอีกนะ
กูบอกเมื่อไหร่เลยกูตาย
เดี๋ยวรอลุงปลาก่อน
ไม่ตาย
เดี๋ยวรอลุงปลาก่อน
จะได้
ไม่ตายหรอ
เดี๋ยวรอเขาส่งมาอีก แล้วตังค์ร้อยเองเอาเนี่ย
ไม่เอากูเตะไว้ก่อนออกแล้วทำไปเลย
เอาอ่ะอ่ะอ่ะให้ห้าบาท
เอามาดิร้อยหนึ่ง
อันนี้ห้าบาทเอาไป
อาชีพมันสี่มึงอ่ะมันนี่มันนี่มันนี่ก็บางไว้ที่กูจะไปทิ้งเอง
ไม่ทิ้งเอาไปเก็บไว้ที่นอน
เออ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ กูไม่ว่าพูดมาน้องเออ
เฮ้ยเฮ้ยแต่
ไม่อย่าพูดมึงว่ะ
เออเฮียนเฮียน
เอานี่
FC เขาสงสัยว่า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 เฮียนมันมามาอยู่ที่เนี่ยเฮียนรักษาอะไรมามารักษาที่เนี่ย
จ้ะ บอกว่า
เป็นโรคเป็นโรคอะไรมาฮะ
บำบัดยาไง บำบัดยาเกี่ยวกับฟื้นฟูสี่เดือน
บำบัดยา
ไม่เก็บไว้
ใช่มาปล่อย
ยาอะไรวะ
ก่อนเก็บไว้เออ
สองฮะ
ยาอะไร
ยาบ้า
ยาบ้าเอาแล้วมาไปเสพทำไมอ่ะมันดีไหมยาบ้ามันดีไหมอ่ะ
เป็น อืม แกดีได้ไงก็ต้องลองเอง
เออ
อ้าวเฮ้ยมันลองไม่ได้
ยาบ้าไม่นี่
อยากรู้ไงมันดีไม่ดีไง
ขอลองเขาปรับละเอียดก่อน
ดีใจถามถามก่อนดีใจไหม
แล้วกูบอก
เออ
ดีใจไหม
ดีใจไหมได้ FC ส่งให้
ดีใจไหม
เออ FC ส่งมากูบ้าแล้วกูไม่ดีใจให้ให้ไปพูดกับไก่ FC
ไม่แกดีใจพูดก่อน
เออดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเขาบอกให้ใส่ให้เขาดูถ้าดีใจจริงๆอ่ะ
เออตัวไหน FC
ใส่ตัวนี้
กูต้องเจอเก็บเรื่องเสียมึงพูดกับมึงกับว่าไง
นี่ ขยันนี่ยกมาให้
นี่
เว้ย
จังวะ
กูกูมึงเห็นว่ากูต้องเจอตัว
มันเห็นสภาพแล้ว
KFC ก่อนอะไรนะ KFC อะไร
ชื่อเจ๊จิ๋ม
KFC
ถึงจะใส่ได้อืม
เจ๊จิ๋มชื่อเจ๊จิ๋มเขาส่งมาให้
ไม่ใช่ถ้าเกิดว่ากูเจอตัวคนนั้นแล้วกูถึงจะใส่ให้มึงนะอืม
FC พอแล้วมึงไม่ต้อง KFC
อยู่ไม่ไกลหรอก
เอาแค่นี้ ไม่ให้เว้ย
ลองใส่เขาดูดิ
มึงให้ใส่เองไม่ต้องเตียงไม่เอา
อ่ะข้างเดียว ดีใจไหมผมก็
เออดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจแล้วต้องใส่ให้เขาดูนะ
ค่ะ
โอเค เก็บไว้ แล้วรังนกนี่จะต้มกินไหม
ไม่ยังไม่กิน
เนี่ยรังนกเนี่ยเขาส่งมาให้บำรุงนะ สุขภาพนะเนี่ย
ไม่กิน
ต้องกินนะ
ไม่กิน
ไม่ดีต่อสุขภาพ โอเค
อืมเยอะไอ้ดี
รองเท้านี่เก็บไว้ เอาไว้จุดไฟได้
แล้วบวชมึงเลยบวชก็เนาะ
อืมอืม
จะไปทิ้งไหนอะ
ไอ้นัทอยู่ไหนไอ้นัท
ก็วางไว้
เออเออเก็บไว้ก่อน
ไอ้นัทอยู่ไหน
กำลังมาอาบน้ำ
เขากำลังไปเอามาเพราะว่ามันอยู่สวน
อาบน้ำใส่ไม้เลย
เรียบร้อยแล้วละเดี๋ยว
เอาไม้มา เตรียมไม้
ทำไม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะไหนบอกบอก FC ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
อืมเป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยนะ
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
จ้าเดี๋ยวว่า FC ถามว่าทำไมเฮียนชอบใส่เสื้อสีนี้เฮียนชอบใส่เสื้อยืดสีดำ
ไม่ใช่เอาปิดเอาปิดหัวนมมัน
นะ
แต่ว่าพูดอยู่เพราะนมไม่เจอเพราะมันไม่มีมดลูก
เออบอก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  FC ด้วยเป็นกำลังใจให้ให้เฮียนหน่อยนะคะ
บ๊ายบาย
เออ
เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะบ๊ายบายค่ะ
บอกเลยกำลังเก็บตังค์ซื้อควายกลับร้อยเอ็ด
คนที่เดินไปไหน
เออเออ
กำลัง อยู่ดงกำลังเอาใบไม้พุ่มเสียงซ่อมอยู่
อะไรอีก
ไม่อยู่ ควายยังอยู่
เออขอให้
ออกซ่องป้าบ๊ายบายเหมือนกัน
เออเออเออบ๊ายบายเออเออเออบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า